ทำไมสวิตเซอร์แลนด์ถึงเป็นประเทศศูนย์กลางทางการเงิน ดราม่า UBS ที่ซื้อเครดิตสวิสนะครับทำไมรัฐบาลสวิสเนี่ยจะต้องเข้าไปอุ้มธนาคารธนาคารนี้ด้วยนะครับ แล้วอะไรที่ทำให้ธนาคารสวิสเนี่ยกลายเป็นเบอร์หนึ่งของโลก ประวัติสั้นๆของประเทศนี้เนี่ยมีความน่าสนใจมากนะครับว่าทำยังไงเขาถึงได้กลายเป็นศูนย์กลางทางการเงินของโลกที่มหาเศรษฐีทุกคนจะต้องมีการไปเปิดบัญชีในธนาคารของประเทศนี้ครับ การเกิดขึ้นของสวิตเซอร์แลนด์ในฐานะศูนย์กลางทางการเงินนะครับเริ่มขึ้นตั้งแต่ต้นศตวรรษที่ ยี่สิบ นะครับก็คือเป็นช่วงหลังสงครามโลกครั้งที่หนึ่งครับสถานะที่เป็นกลางของสวิตเซอร์แลนด์นะครับแล้วก็สภาพแวดล้อมทางการเมืองที่มั่นคงนะครับเป็นจุดดึงดูดที่ทำให้มหาเศรษฐีแล้วก็บุคคลที่ร่ำรวยหลายๆคนที่กำลังมองหาที่หลบภัยสำหรับทรัพย์สินของตนนะครับไปฝากเงินอยู่ในสวิตเซอร์แลนด์ครับเพราะว่าสวิตเซอร์แลนด์เองเนี่ยเขาเองเนี่ยมีกฎหมายความลับทางการเงินระหว่างประเทศนะครับแล้วก็มีชื่อเสียงในการใช้ดุลพินิจในการรักษาความลับของลูกค้าทำให้สุดท้ายในประเทศนี้กลายเป็นศูนย์กลางทางการเงินครับในช่วงหลายปีที่ผ่านมานะครับอุตสาหกรรมการเงินของทางสวิตเซอร์แลนด์เขาเนี่ยก็มีการเติบโตแล้วก็สร้างสรรค์สิ่งใหม่ๆมากขึ้นด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็นมุมของธนาคารเอกชนมุมของการให้บริการจัดการสินทรัพย์หรือว่ามุมของการให้บริการประกันภัยอย่างธนาคารเครดิตสวิสที่เพิ่งล้มไปเองเนี่ยก็ถือว่าเป็นหนึ่งในธนาคารที่มีการให้บริการจัดการสินทรัพย์ที่มีชื่อเสียงมากๆแห่งหนึ่งของโลกเลยนะครับสวิตเซอร์แลนด์ก็ยังถือว่าเป็นประเทศหนึ่งที่ยังเหมือนกับเป็น branding สำคัญนะครับที่หลายคนเนี่ยก็ยังอยากจะเอาสินทรัพย์เอาเงินไปไว้ในประเทศนี้ครับมาดูกันนะครับว่าในแต่ละประเด็นที่สวิตเซอร์แลนด์สามารถทำขึ้นมาจนเป็นจุดขายของประเทศเขาได้เนี่ยมันมีประเด็นไหนบ้างนะครับประเด็นที่หนึ่งนะครับเรื่องเสถียรภาพทางการเมืองนะครับสวิตเซอร์แลนด์เนี่ยถือว่าเป็นที่รู้จักกันดีในด้านความมั่นคงทางการเมืองแล้วก็ความเป็นกลางมาอย่างยาวนานนะครับมันก็เลยทำให้เป็นทำเลที่น่าสนใจสำหรับหลายคนที่อยากจะเข้าไปฝากเงินหรือว่าเปิดบัญชีในการทำธุรกิจที่สวิตเซอร์แลนด์ครับจากรายงานความสามารถในการแข่งขันทั่วโลกประจำปี สองห้าหกสี่ ของ World Economic Forum นะครับสวิตเซอร์แลนด์เนี่ยถือว่าอยู่ในอันดับที่หนึ่งในด้านเสถียรภาพทางการเมืองนะครับจาก หนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ด ประเทศที่ทำการสำรวจครับข้อสองนะครับสวิตเซอร์แลนด์เนี่ยถือว่าเป็นประเทศที่มีอัตราภาษีที่ต่ำนะครับถ้าเกิดในยุโรปเองเนี่ยเขาถือว่าสวิตเซอร์แลนด์เนี่ยเหมือนกับเป็น tax haven ที่หนึ่งเลยทีเดียวทำให้เขาเป็นสถานที่ที่น่าสนใจมากๆสำหรับคนที่มีเงินที่จะไปฝากเงินไว้ไปทำธุรกิจในประเทศสวิตเซอร์แลนด์แล้วก็เอาเงินเหล่านั้นเนี่ยไปลงทุนนะครับอัตราภาษีที่แท้จริงของบริษัทในสวิตเซอร์แลนด์เนี่ยอยู่ที่ประมาณสัก สิบสองจุดสองเปอร์เซ็นต์ นั่นเองนะครับซึ่งมันก็ต่ำกว่าประเทศอื่นๆในยุโรปเนี่ยค่อนข้างมากนะครับในปี สองห้าหกสี่ นะครับสวิตเซอร์แลนด์ยังถือว่าอยู่ในอันดับที่สี่ของโลกนะครับในด้านความสะดวกสบายในการจ่ายภาษีด้วยถือว่าสวิตเซอร์แลนด์เองเนี่ยเป็นประเทศที่นอกจากภาษีจะต่ำแล้วเนี่ยยังมีความสะดวกสบายในการจ่ายภาษีด้วยครับข้อสามนะครับแรงงานที่มีทักษะสูงนะครับสวิตเซอร์แลนด์เนี่ยถือว่าเป็นประเทศที่มีแรงงานที่มีการศึกษาสูงนะครับแล้วก็มีทักษะสูงมากโดยประเทศของเขาเนี่ยให้ความสำคัญกับการศึกษาสายอาชีพแล้วก็การฝึกงานที่มีประสิทธิภาพสูงครับในปี สองห้าหกสี่ เองเนี่ยสวิตเซอร์แลนด์ได้รับการจัดอันดับเป็นอันดับหนึ่งนะครับในการจัดอันดับ World Talent Ranking เป็นปีที่ห้าติดต่อกันนะครับซึ่ง ปัจจัยนี้เองเนี่ยก็ถือว่าเป็นปัจจัยที่ประเมินคุณภาพของกลุ่มที่มีความสามารถพิเศษของประเทศ เรียกได้ว่าเป็นประเทศที่มีคนที่มีกลุ่มความสามารถสูงเนี่ยอยู่มากครับทำให้การทำงานไม่ว่าจะเป็นเรื่องการเงิน เรื่องเทคโนโลยี เรื่องการแพทย์เนี่ยมีการพัฒนาไปอย่างต่อเนื่องนะครับ ข้อที่สี่นะครับสำคัญมากๆเลยข้อนี้คือความลับด้านการเงินและการธนาคารครับ เดิมทีเนี่ยต้องบอกว่าสวิตเซอร์แลนด์เนี่ยเขามีกฎหมายว่าด้วยความลับด้านการธนาคารที่ค่อนข้างเข้มงวดมากเลยนะครับทำให้ที่เนี่ยเป็นที่ที่น่าสนใจมากๆสำหรับคนที่ต้องการที่จะปกป้องความมั่งคั่ง แล้วก็ทรัพย์สินของตัวเองนะครับรวมไปถึงการปกปักความลับเชิงธุรกิจ ความลับในเชิงการค้าของตนเองเช่นกันครับรวมถึงการทำ Cyber Security ที่ค่อนข้างแข็งแกร่ง การจะเจาะระบบเข้าไปในธนาคารของสวิสเนี่ยเป็นเรื่องยากมากๆเลยนะครับ แต่ว่าในช่วงนี้นะครับในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมาเนี่ยสวิตเซอร์แลนด์เองเนี่ยเนื่องจากเขามีการเก็บความลับของคนที่ฝากเงินไว้ในสวิสเนี่ยเยอะมากนะครับเขาก็ถูกกดดันจากประเทศต่างๆ รอบๆสวิตเซอร์แลนด์ไม่ว่าจะเป็นอเมริกา หรือว่าประเทศอย่างเยอรมันในยุโรปนะครับก็คือให้สวิตเซอร์แลนด์เนี่ยมีการเพิ่มความโปร่งใสในธนาคารมากขึ้น หรือว่าเปิดเผยข้อมูลมากขึ้นนั่นเองครับเพราะว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยมันกลับกลายเป็นว่าคนที่มีเงินเยอะๆเนี่ยคือบางคนเขาก็ไม่ได้มาจากธุรกิจที่เป็นธุรกิจที่สุจริต มาจากธุรกิจที่เป็นสีเทาบ้างเขาก็เอาเงินไปฝากไว้ในสวิตเซอร์แลนด์พอจะไปตรวจสอบไปอย่างเงี้ยสวิตเซอร์แลนด์เขาก็ไม่ให้ตรวจสอบนะครับมันก็เลยเกิดเป็นปัญหาที่เป็นปัญหาเกิดขึ้นจากการรักษาความลับของธนาคารในสวิตเซอร์แลนด์ครับข้อที่ห้านะครับต้องบอกว่าสวิตเซอร์แลนด์เนี่ยถือว่าเป็นอุตสาหกรรมการเงินที่มีนวัตกรรมสูงมากๆเลยนะครับสวิตเซอร์แลนด์เนี่ยเขามีประเพณีที่ยาวนานในด้านการพัฒนานวัตกรรมด้านการเงินของเขา ไม่ว่าจะเป็นเรื่อง option เรื่อง derivative ต่างๆ หรือว่าการลงทุนในกลุ่มสตาร์ทอัพเนี่ยก็ต้องถือว่าการลงทุนในสวิตเซอร์แลนด์เองเนี่ยก็มีความสะดวกสบายค่อนข้างที่จะมากนะครับเรียกได้ว่าเงินของคุณที่ไปอยู่ที่นั่นจะไม่นั่งอยู่เฉยๆแต่สามารถที่จะเอาไปลงทุนทำงานได้ด้วยครับปัจจัยที่หกนะครับก็คือเรื่องชื่อเสียงระดับโลกของประเทศสวิตเซอร์แลนด์นะครับสวิตเซอร์แลนด์ไม่ได้มีชื่อเสียงเฉพาะเรื่องการท่องเที่ยวหรือว่าไม่ได้มีชื่อเสียงเฉพาะเรื่องการทำนาฬิกาเท่านั้น แต่สวิตเซอร์แลนด์เนี่ยยังมีชื่อเสียงในระดับโลกของในด้านสถาบันทางการเงินนะครับแล้วก็ธนาคารหลายแห่งในสวิตเซอร์แลนด์เนี่ยถือว่าเป็นธนาคารที่ใหญ่ที่สุดในโลก แล้วก็มีการยอมรับมากที่สุดในโลกนะครับในปี สองห้าหกสี่ นะครับสวิตเซอร์แลนด์เนี่ยถือว่าเป็นที่ตั้งของธนาคาร สาม ใน สิบ อันดับแรกของโลกนะครับถ้าวัดจากสินทรัพย์ภายใต้การบริหารของ Financial Times Global ห้าร้อย ครับประเด็นที่เจ็ดนะครับทำเลใจกลางเมืองครับต้องบอกว่าถ้าเราดูไปที่แผนที่ของประเทศยุโรปนะครับจะเห็นว่าสวิตเซอร์แลนด์เนี่ยเขาจะอยู่ประมาณแถวๆกลางๆ ทางด้านล่างของสวิตเซอร์แลนด์ก็คืออิตาลีด้านบนคือสเปนเยอรมันนะครับก็เรียกได้ว่าเขาอยู่ในจุดศูนย์กลางที่การเดินทางเนี่ยมันก็ค่อนข้างที่จะสะดวก ก็ในเชิงโครงสร้างพื้นฐานด้านการขนส่งของสวิตเซอร์แลนด์เองเนี่ยก็ถือว่ามีโครงสร้างพื้นฐานที่ค่อนข้างแข็งแกร่งนะครับซึ่งมันก็นำมาถึงปัจจัยสำคัญข้อที่ แปด ของสวิตเซอร์แลนด์นะครับก็คือการที่เขามีโครงสร้างพื้นฐานที่แข็งแกร่งนั่นเองนะครับสวิตเซอร์แลนด์เนี่ยเป็นประเทศที่มีโครงสร้างพื้นฐานค่อนข้างที่จะทันสมัย แล้วก็มีประสิทธิภาพสูงมากนะครับเขามีเครือข่ายการสื่อสารด้วยที่ค่อนข้างที่จะล้ำหน้ากว่าประเทศอื่นๆนะครับประเทศนี้ขึ้นชื่อในทางถนนรถไฟแล้วก็ระบบโทรคมนาคมที่มีคุณภาพสูงครับทำให้การดำเนินธุรกิจในสวิตเซอร์แลนด์เนี่ยมันเป็นไปได้อย่างราบรื่นนะครับข้อที่เก้านะครับสวิตเซอร์แลนด์เนี่ยถือว่าเป็นประเทศที่มีเศรษฐกิจที่มีความมั่นคงครับเพราะว่าเขามีอัตราการว่างงานที่ต่ำแล้วก็มี จี ดี พี ต่อหัวที่ค่อนข้างสูงนะครับในปี สองห้าหกสี่ นะครับสวิตเซอร์แลนด์เนี่ยได้รับการจัดอันดับที่หนึ่งในด้านความสามารถของพนักงานความสามารถของคนที่เป็นพลเมืองของสวิตเซอร์แลนด์เลยนะครับทำให้เขาเนี่ยมีเศรษฐกิจที่มีมั่นคงมันก็มีรากฐานมาจากพนักงานแล้วก็คนในชาติที่มีคุณภาพนั่นเองครับซึ่งถัดมานะครับในประเด็นที่สิบเองเนี่ยมันก็เป็นการต่อยอดนะครับว่าคุณภาพชีวิตของคนในประเทศสวิตเซอร์แลนด์เนี่ยมีคุณภาพชีวิตที่ค่อนข้างสูงครับสวิตเซอร์แลนด์เนี่ยถือว่าเป็นประเทศที่มีคุณภาพชีวิตที่ดีนะครับมีระบบการรักษาพยาบาลที่มีการพัฒนาไปค่อนข้างไกลนะครับมีโอกาสทางการศึกษาที่ยอดเยี่ยมแล้วก็มีทิวทัศน์ธรรมชาติที่ค่อนข้างที่จะงดงามนะครับทำให้ที่เนี่ยเป็นทำเลที่จะดึงดูดคนจากทั่วโลกนะครับให้มาใช้ชีวิตอยู่ในสวิตเซอร์แลนด์ครับเพราะว่าเขาเนี่ยมีคุณภาพชีวิตที่ค่อนข้างที่จะดีมากนั่นเองทั้งหมดนี้นะครับก็คือเป็นสิบข้อที่ทำให้สวิตเซอร์แลนด์เนี่ยกลายเป็นศูนย์กลางทางการเงินมาจนถึงปัจจุบันนี้นะครับแต่ผมก็ต้องบอกว่าสวิตเซอร์แลนด์เป็นศูนย์กลางทางการเงินเนี่ยก็ไม่ใช่ว่าไม่มีคู่แข่งเนี่ยที่ผมบอกไปแล้วนะครับคู่แข่งของสวิตเซอร์แลนด์เองก็จะมีทั้งฮ่องกงแล้วก็สิงคโปร์นะครับณปัจจุบันเองเนี่ยสิงคโปร์เนี่ยกลายเป็นคู่แข่งสำคัญของสวิตเซอร์แลนด์เป็นคู่แข่งที่ค่อนข้างที่จะแข็งแกร่งเลยเพราะว่าหนึ่งเลยเนี่ยมันเกิดความแตกแยกกันระหว่างอเมริกาและจีนครับเพราะฉะนั้นสิงคโปร์เนี่ยจึงกลายเป็นศูนย์กลางทางการเงินใหม่ของฝั่งเอเชียนะครับเรียกได้ว่าถ้าอเมริกานะครับ ไปหาสวิตเซอร์แลนด์เนี่ยเขาอาจจะสามารถหาข้อมูลของคนที่ฝากเงินอยู่ในนั้นได้นะครับแต่ถ้าเขามาหาสิงคโปร์แล้วเขาไม่ทำการกฎของประเทศสิงคโปร์เนี่ยพยายามที่จะบีบคั้นสิงคโปร์ให้ให้ข้อมูลเนี่ยนะสิงคโปร์ก็มีอีก option หนึ่งครับก็คือไม่ทำงานร่วมกันกับอเมริกาแต่ไปทำงานร่วมกันกับฝั่งจีนแทน key ตรงนี้เองเนี่ยทำให้สิงคโปร์ตรงนี้กำลังจะกลายเป็นประเทศที่กลายเป็นศูนย์กลางทางการเงินใหม่ของโลกแทนนะครับเพราะว่าเขาสามารถที่จะรักษาความลับได้ดีกว่าสวิตเซอร์แลนด์นั่นเองครับ ก็โดยรวมนะครับผมถือว่าความได้เปรียบทางการแข่งขันในประเทศของสวิตเซอร์แลนด์เนี่ยก็ถือว่าสูงนะครับแต่สิงคโปร์เองเนี่ยก็เริ่มขึ้นมาอยู่ในฐานะของผู้ท้าชิงนะครับไม่ว่าจะเป็นในแง่ของยุทธศาสตร์นะครับการกำกับดูแลที่แข็งแกร่งนะครับแรงงานที่มีทักษะมีคุณภาพนะครับนวัตกรรมโครงสร้างพื้นฐานต่างๆเนี่ยสิงคโปร์ก็มีไม่แพ้กับสวิตเซอร์แลนด์นะครับเพราะฉะนั้นในอนาคตเองเนี่ยศูนย์กลางทางการเงินของโลกอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงจากสวิตเซอร์แลนด์มาอยู่ที่สิงคโปร์ใกล้ๆประเทศไทยของเราแทนนี่เองครับ